ครับสวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับผมครับแป้น.ซาวด์ channel นะครับ วันนี้มาแห่นาค บวชครับสร้างสามตัว ยิ่งใหญ่อลังการ
เพลงสู้หน้า บริการลูกค้าเนอะ
โอ้สามตัวเลยครับงานใหญ่
เพลงสู้นะเพลงสู้หน้าบริการเนอะเพลงสู้นะ สู้เลยไปจู้เพลงสู้นะ
โอ้ยไปไกลพี่จำลุงไป เงินมาทบ แล้วคิดดูไงว่าขลักเรายังวะ
กินยา โอ้กินดีครับ
โอ้ข้างๆนี่ก็บื้นดอก
โอ้ยนี่โม
จ้า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเออ นี่โม
ไปครับ <coughs> ไปเบิ่งรถแห่ทั้งคุณครับ รถแห่ที่บ้านนกมือเรามาถึงแล้ว งานใหญ่ ยิ่งใหญ่พอสมควร แห่เช้าครับแห่นี้ สะลึมสะลือ มาจากงานหมู่บ้านที่จังหวัดขอนแก่นครับ สะดวกมางานที่ สุรินทร์ต่อเลยครับตอนเช้า จากขอนแก่นมาถึงบ้านประมาณ ตี 4นะครับ <coughs> มาต่อกันที่สุรินทร์เลย ทีมงานเรา ตะลีกับว่าท่านเด่นนอนอยู่ ขึ้นมาหอจะทุ่มขึ้น เมื่อขึ้นมาหอตอนไหน
มาหอด ที่จับสาม
ตี 4ป่ะตี 3
สาม สามสามนี่แหละมั้ง
โอ้ ท่านได้นอนอยู่ครับทีมงาน
สามเจ็ดเจ็ด
ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมความพร้อม อาจารย์ นักดนตรี จะนั่งตะวันแต่แม่ครับ นักร้องท่านได้นอนผู้กองก็ได้นอนครับ
แน่นอนว่าคน
โอ้
หัวหน้าพารับงานโหดโหด
<laughs>
ตายตาย
วันนี้งานสร้างได้บ่นี่ ได้ครับไปนอนบ่บ่นี่
สินอน
เบิ่งตานี่แหละครับ
แนโซสินอนแนโซเฟอร์กันครับรถโยกไปโยกมาอยู่สิ
ทางลัดทางลัด
ได้ได้ได้
บางงาน
ตลาดโพดผ้าเขาทงเมื่อคืน ผ้า
ทางเก่า
อันผ้าไปรับจ้างดำหน้าบอกว่า
ทางเก่าทางเก่า ทางประจำก็เคยเรียน
กะลักกะลักแต่นอนอยู่น้อยไปเดี๋ยวโคงไงงงเกง
ทางลัดก็
โอ้ยจะเห็นยังตัวเว้ย
ขันนั้นไปขันหน่อยนี่โดดปับปับปับไปเลย
แต่ไปขั้นหน่อยหักแตกแล้วเมื่อคืน
อันไหนมันเวียงขักเลยเนี่ย สร้างสามตัวเนาะ เนี่ยโดดนี่ต้มงาม
จักหนักสองหนัก
จักว่ะ หน้าเดียวบ้าง เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวรอแฮครับรอแฮ จอดรอ แฮขั้นต่อ เอาคลิปหน้าเอาคลิปนี้ไว้สักนิดสักก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วพี่ทาย ให้เบิ่ง ตอนแห่เนาะสวัสดีครับ